สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่เชียงดาวนะ แล้วก็ข้างหลังนั่นเป็นMG ZS EV ผมตั้งชื่อว่าโดเรม่อนนะ และในวิดีโอนี้นะผมจะประกาศขายโดเรม่อน เพราะว่าเราจะซื้อ Tesla Model 3 ก็เราไม่ต้องการรถหลายคันนั่นนะแล้วก็แต่ก็เสียดายนะเพราะว่าคันนี้นะโดเรม่อนนี่นะ MG ZS EV มันก็ยังใช้ได้ดีมากเลยนะ เดี๋ยวจะให้คุณดูนะว่าสภาพมันเป็นยังไงนะ เราซื้อมาตั้งแต่เดือนธันวา 2019 ก็แปลว่าอายุ 2 ปีแล้วนะครับ แล้วก็เราได้เคลือบ Ceramic Pro คิดว่ามันชื่อ Ceramic Pro Gold นะ 5 ชั้นเลยนะเดี๋ยวอีกไม่กี่วันเราจะไป service อีกครั้งหนึ่ง เราได้ไปก็กลายเป็น 9 ครั้งนะเขาจะ clean แล้วเขาก็จะทำให้มันใสดีทุกครั้งเลยนะผมก็ชอบนะ Ceramic Pro มันทำให้ล้างง่ายดี แล้วก็ถ้ามันเป็น 5 ชั้นอะถ้าเราจะโดนอะไรขูดนิดหน่อย มันก็ยังแก้ได้ ก็ยัง polish ให้มันดีได้เนี่ยนะคุณดูนะ รถ <laughs> ใช้ไป 2 ปี แต่ว่าใสเหมือนใหม่เลยนะแล้วก็ถ้าจะใช่เราจะขายรถคันนี้นะแล้วก็เราก็จะแถมโอเคอันนี้ไม่ใช่ของเรานะ เรายืมจากวัสดุกรุ๊ปนะ ของเราเนี่ยมันจะเป็นสีขาวมอเตอร์3นะ แล้วก็ผมก็จะแถมอันนี้นะ เป็นที่ชาร์จของ MG นะแต่ว่าโอเค คุณก็สนใจรถมากกว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวให้คุณดูหน่อยนะจากข้างนอก งามก่อน <laughs> ก็สีเหมือนกันกับคันอื่นนะมันมีที่หนึ่งที่ผมต้องให้คุณดูนะว่านี่นี่นี่โอเค ผมซุ่มซ่ามนิดหน่อยนะ ไปชนใส่ก็ไม่รู้ว่าจะแก้ได้ไหมหรือว่ายังไง ก็กลายเป็น signature ของคันนี้นะครับ <laughs> แต่ว่าก็ปกติถ้ายืนจากนี่ก็ไม่เห็นนะ นอกจากนั้นนี่รถนี่ก็จะ perfect ทุกอย่างนะ แล้วก็โอเค เข้าไปดูข้างในเป็นยังไง โอเคเราได้ติดฟิล์มนะจำไม่ได้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย ติดฟิล์มรั่วทั่ว ทุกกระจกเลยนะ โอเค ข้างใน เดี๋ยวต้องปรับกล้องหน่อยนี่ดูเหมือนก็ไม่ได้ใช้เลยนะ <laughs> รถนี่วิ่งไปได้ 25,000 กิโลเมตรแล้วนะ โอเค เข้ามาข้างในหน่อยโอเค 2,500 เอ้ย 25,000 กิโลเมตร แล้วก็ผมเพิ่งจะทดลองดูนะ เกี่ยวกับว่าแบตเตอรี่เสื่อมเยอะแค่ไหนอะอายุ 2 ปีผมวัดดูนะ ตอนผม test นะมันไม่เสื่อมเลย แต่ว่ามันก็ต้องเสื่อมนิดหน่อย ก็แปลว่าMG เขาอาจจะมีวิธีทำให้มันยังไม่เสื่อม ตอนนี้ แล้วก็มันอาจจะมี buffer ข้างบนข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็แปลว่าใช้ได้ดีมาก ยังวิ่งได้ไกลเหมือนรถใหม่เอี่ยมแล้วนะมานั่นน่ะ เนี่ยข้างในก็เป็นอย่างนี้นะ เบาะก็ยังสภาพดีเลย โอ้นี่เปลือกไผ่อะ โอเคเดี๋ยวผมพยายามจะ clean ทุกอย่างมี dash cam ข้างหน้ากับข้างหลังแล้วนะ เดี๋ยวลอง ออกไปดู แล้วก็ เดี๋ยวให้ดูนะ พวงมาลัยก็ ไม่ค่อยมีรอยอะไรเลยนะ ส่วนใหญ่นี่มันจะอาจจะเป็นพวงมาลัยกับเบาะคนขับ ที่จะเห็นรอยอะไร ที่ร้าน Ceramic Pro ที่เชียงใหม่เขาก็ได้รักษา เบาะด้วยนะ ทุกครั้งตอนเราไป service นะ ข้างหลังนี่ก็เป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ย ดู clean มากเลย ก็ เราไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ <laughs> เราอยู่ Norway นะส่วนใหญ่นะ แล้วก็ตอนมาเมืองไทยก็ใช้ส่วนใหญ่จะวิ่งจากเชียงดาวไปเชียงใหม่นะประมาณนั้นน่ะ นอกจากว่าตอนผมขับchallenge อะไรไปดอยอ่างขาง ขับไปกรุงเทพ ตอน2 ปีก่อนนั่นน่ะ นอกจากนั้นเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ขับไปไหนอะ20,000 กิโลเมตรนะ ก็ถือว่าน้อยนะถ้าเทียบกับรถคันอื่นที่ วิ่งไปได้100,000กิโลเมตรแสนกว่ากิโลเมตรเนี่ยอันนี้นะ เราสามารถที่จะขยับ ลงไปได้ ให้มันมีที่ไว้ของ ผมก็โอ้โหตอนผมมาเมืองไทยทุกทีนะก็จะเอากระเป๋า ใหญ่ ใส่เลย2ใบ3ใบก็ได้นะขึ้นอยู่กับว่ากระเป๋ามันใหญ่แค่ไหนอะ MG นี่นะ ZS EV มันมีที่เยอะแล้วนะ <laughs> มันมีที่เยอะกว่า Model 3 ผมยังไม่รู้นะ ตอนได้ Model 3 นี่ ถ้าขนกระเป๋ามานักจะทำยังไงดีอะ <laughs> แต่ว่า Model 3 มันก็มี frunk นะ แต่ว่ายังไงก็ดีมากเลยนะเนี่ย คันนี้อ่ะ ผมก็ว่า โอเค เดี๋ยวให้ดูหน่อย แล้วมันก็จะแถม ที่จริง โอเค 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 เราแถมก็ได้ เดี๋ยว จะให้พิเศษนะเนี่ย โอเค ถ้าคุณจะซื้อเนี่ยเรา ให้ดูนะนะ อันนี้เป็นสายชาร์จฉุกเฉิน ก็มาจากมันก็ตอนคุณซื้อ MG ก็จะได้อยู่แล้วนะ แต่ว่าผมจะแถม อันนี้นะ เป็นสาย ตอนจะต้อง start 12 โวลต์ เนี่ย ยังไม่ได้เปิดเลยนะ ซื้อมาเผื่อไว้ <laughs> แล้วก็มี Tire Repair Kit แล้วก็ผมจะแถมสายอันนี้นะ เป็น Type 2 แป้งฮะ ซื้อมาตั้งหมื่นกว่าเลยนะ <laughs> ก็เอาให้คุณ ถ้าจะชาร์จที่ไหนนะ มันเป็น 12ไอ้32 แอมป์400 โวลต์นะ ก็ถ้าใช้กับคันอื่น ถ้าเป็น คันไหนที่ชาร์จ 3 เฟสก็ใช้กับคันนั้นได้ด้วยนะ ประมาณ 5 เมตรเนี่ยก็แถมให้คุณเลยนะดีก่อนดีก่อนแล้วก็เดี๋ยวอันนี้มาติด ติดมาอย่างนี้เองเนี่ย ผมส่วนใหญ่ผมจะเอาไว้ข้างล่างอย่างนี้นะ จะได้มีที่เยอะเนี่ย อ่ะแล้วก็อันนี้ก็มี dash cam ข้างหลังด้วย ปิดมี iSmart ด้วยนะ มีแอป เข้าไปในแอป เปิดแอร์ได้ สบายดีเลย เดี๋ยวดูฝั่งนี้หน่อย คุณคงอยากจะเห็น ทุกที่ โอเค นี่มันเปื้อนหน่อยนะ แต่ว่าก็แค่ดูดฝุ่น clean นิดหน่อยมันก็จะดี ที่สำคัญคือ มันไม่เป็นอะไรเลย ไม่ได้มีอะไรพังอะไร เลยนะ เนี่ย สภาพดีมากเลย <laughs> ก็เสียดายนะว่าจะขายบางทีก็ยังคิดเลยว่า ทำไมไม่เก็บไว้อ่ะ เป็นรถสำรองรถอันที่สอง แต่ว่า คุณก็เห็นว่าเราไม่ค่อยมีที่เยอะ แล้วก็เรา ก็ไม่ค่อยจะอยู่เมืองไทยบ่อยขนาดนั้น ก็ ไม่จำเป็นต้องมีสองคันหรอก คันเดียวก็พอแล้ว <laughs> ก็ต้องเลือกขายคันนี้นะ อาจจะดูอะไรอีกนะ มีอะไรที่จะให้ดู ก็คงไม่มีแล้วนะ ก็แปลว่าเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะว่าตอนนี้เขาแถมที่ชาร์จ MG ไหมอ่ะ แต่ว่าก็จะแถมอันนี้คิดว่าราคาสัก20,000แล้วนะ ที่ชาร์จ MG อ่ะ ก็เดี๋ยวเข้าไปนั่งในรถหน่อย นั่งสบายสบาย นี่นี่ แล้วก็ ผมกะว่าจะขาย 800,000 ซื้อมา 1.2 ล้านนะ2 ปีก่อน ขาย 800,000 ขาดทุน แต่ว่าคันนี้มันก็มี history ก็มีเดี๋ยวจะเปิดแอร์หน่อยมันร้อนหน่อยนะ มันก็มี history เพราะว่าผมก็ขับคันนี้ เพื่อที่จะสร้างช่องไทย ก่อนนั้นนี่ก่อนซื้อคันนี้นี่ช่องไทยก็เล็กกว่านี้นะ แต่มันเป็นคันนี้อ่ะโดเรมอนนี่แหละที่ทำให้ คนไทยหลายคนรู้จักช่อง เห็นตอนโดยเฉพาะตอนผมขับไปกรุงเทพใช้เวลา 17 ชั่วโมงนะ <laughs> แล้วก็ ขับขึ้นไปดอยอ่างขางด้วย2วิดีโอนั่นน่ะมีคนดูเยอะมากเลยนะ ก็แปลว่า โอเค เสียเงินไป 400,000 แต่ว่ามันก็มีประโยชน์สำหรับช่อง แล้วก็มีประโยชน์สำหรับตอนเราเดินทางไป เชียงใหม่นะ ใช่จากนี่จากเชียงดาวไปเชียงใหม่ประมาณ 75 กิโลเมตร ถ้าเราจะไปธุระนะ จากนี่ไปเชียงใหม่แล้วก็กลับมานะ ถ้าเราเริ่มจากนี่100%ไปเชียงใหม่ก็มีประมาณ 75%แล้วก็กลับมานี่ก็มี 50%แปลว่าวิ่งไปเชียงใหม่ได้ 2 รอบแล้วนะ คันนี้ก็ดีนะเนี่ยใช้ไฟฟ้าน้อย แล้วก็วิ่งได้ไกล สบายดี โอเค มันไม่ได้ดีเท่าเทสลายังไงมันไม่ดีเท่าเทสลาแต่ว่าถ้าเทียบกับราคานะ ผมก็ว่าดีมากเลย ผมก็ยังแนะนำนะ ไม่ใช่พูดไปเลยนี่เพื่อที่จะขายรถนะ ผมก็ได้บอกกันนี้ตั้งแต่ก่อนตั้งนานแล้วก่อน ผมกะว่าจะขายคันนี้อ่ะก็ถ้าคุณสนใจนะซีเรียสนะ ผมอยากจะขาย เร็วๆนี้นะ800,000แล้วก็ ถ้าคุณโอเค คุณต้องติดต่อในอีเมลนะ teslabjorn@gmail.com ส่งอีเมลเลย แต่ว่าผมอ่านภาษา Thai ไม่ได้นะครับ <laughs> อ่านกับเขียนภาษา Thai ไม่ได้ เออ หานี่เว้ยแต่ว่าก็ต้องพิมพ์ภาษาอังกฤษนะ แล้วก็ ใช่ โอเค คันนี้วิ่งได้ 25,500เฮ้ย25,000 กิโลเมตร แต่ว่าผมต้องการ test โดเรมอนอีกนิดหน่อยกว่าจะขายหรือว่ากว่าจะขายได้ ก็แต่ว่าเราก็ยังตกลงกันได้นะว่าอีกไม่นานนะจะซื้ออีกสักหนึ่งอาทิตย์ก็ยังได้แล้วนะ แต่ว่าผมจะต้อง ใช้คันนี้ ขับขึ้นดอยอ่างขางคนเดียวแล้วก็จะขับเร็วๆหน่อยนะ อาจจะใช้ sport mode นะ เพื่อที่จะให้ทุกคนดูว่า MG ZS EV มันวิ่งขึ้นดอยได้สบายดีเลย แล้วมันไม่ overheat เหมือนแมว แล้วก็ผมก็ต้องขับจาก เชียงใหม่ไปกรุงเทพเพื่อที่จะให้ผู้คนเห็นว่าเนี่ยตอนที่ผ่านมา 2 ปีแล้วนะ ที่ชาร์จของเมืองไทยมันดีขึ้น เมื่อก่อนนั้นนี่2ปีก่อนนี่ผมใช้เวลา 17 ชั่วโมง ตอนนี้ผมกะว่ามันน่าจะเป็น เร็วกว่า 10 ชั่วโมงนะ ก็แปลว่า ถ้าคุณสนใจซื้อนะ กว่าจะได้คันนี้มันจะเป็นประมาณ 2,000 เอ้ย27,000 กิโลเมตรแค่นั้นแต่ว่ามันยังไงมันน่าน้อยกว่า 30,000 กิโลเมตรแน่นอน แล้วก็เสื่อมน้อยสภาพดี ถ้าคุณอยากจะเพิ่ม Ceramic Pro ก็ได้มั้งก็มีเคลือบ Ceramic Pro ก็อาจจะได้ เพิ่ม Service ก็ได้นะซื้อ Service มันก็ไม่ค่อยแพงเท่าซื้อใหม่อะไรอย่างเงี้ย ก็ผมก็ว่า ดีมากคันนี้อ่ะ โอเค ก็ <laughs> นั่นสิอยากจะให้คุณติดต่อนะ ถ้าสนใจ ไม่รู้จะพูดอะไรกัน แปลกๆคุณก็รู้ใช่ไหมรู้จักว่ามัน ว่าMG มันดียังไงอ่ะ แล้วถ้าผมจะ เล่าให้ฟังหน่อยว่าประสบการณ์โอเค เคยมีปัญหาอะไรไหมใช่ใช่ มีครั้งหนึ่งประมาณ1ปีก่อนนี่นะหรือว่าเท่าไหร่นะตอนรถมันไม่ค่อยอายุสูงนะ มีปัญหากับ 12 โวลต์แบตเตอรี่นะ เพราะว่าเราไม่ได้เปิดเครื่องไม่ได้ค่อยได้ใช้ปล่อยให้มันอยู่ไปอย่างนั้นอ่ะ แล้วก็ เราเดินทางกลับไป Norway แล้ว แล้วก็มันก็แบตเตอรี่ต่ำแล้ว คุณพ่อที่นี่ก็โทรไปหา MG ศูนย์ MG แล้วเขาก็ จัดการเลยนะ ขี่รถเครื่องหรือว่าอะไรไม่รู้หรือว่าไม่ใช่รถเครื่องมั้งแต่ว่าขี่ หรือว่าขับรถมาเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้เราจบ แล้วก็หลังจากนั้นไม่มีปัญหาเลยกับ12 โวลต์ 12 โวลต์แบตเตอรี่ แล้วก็คิดว่าไม่นานเนี่ยนะมีปัญหานิดหน่อยเกี่ยวกับ รู้เกี่ยวกับแอร์หรือว่าอะไรมันก็อยู่ในประกันนั่นแหละก็แปลว่าเขา จัดการทุกอย่างMG นอกจากนั้น ไม่มีปัญหาอะไรเลยกับคันนี้วิ่งได้สบายดีไปแอลไปอะไรนั่นน่ะไปเชียงใหม่กลับมาอะไรไม่มีอะไรเลยนะชาร์จอะไรก็ปกติทุกอย่างเลย นั่นน่ะก็ดีมากแบบถ้าเทียบกับว่าคันนี้ราคา 800,000 น่ะผมก็ว่าคุ้มมากแล้วนะถ้าผมมีที่มากกว่านี้ แล้วก็ต้องการรถอีกคันหนึ่งก็คงจะเก็บไว้แต่ว่า ตอนนี้ก็คงต้องขายเพราะว่าเราไม่ใช้อ่ะมันจะเสียดายมันจะ โดเรม่อนกลายเป็นหมาหัวเน่าแล้วก็ให้คนอื่นมีใช้แทนมันจะได้มีประโยชน์หน่อยนั่นน่ะเดี๋ยววันหนึ่งในอนาคตเราอาจจะขายเราอาจจะซื้อกลับมาเหมือน <laughs> Millennium Falcon <laughs> ดูก่อนดูก่อนดูก่อน <laughs> ใช่อาจจะซื้อกลับมาอีกสัก 3-4 ปี 5 ปี แล้วก็ดูว่ามันจะเสื่อมเยอะแค่ไหนนั่นค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ว่ายังไงเราก็จะขายเราไม่ได้แบบว่าตกลงว่าอ๋อต้องซื้อกลับมานี่นะแล้วแต่คนนะก็ประมาณนั้นนะโอเค นั้นคงจะเป็นแค่นี้นะครับขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะก็เราก็ปากันใหม่ สวัสดีครับ